บุคคลยุคต้นวิชชาสอง ตอน โคตรทองกระบองเพชร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างแม่ชีทองสุขเรียนใหม่ๆ ท่านบอกว่าในขณะนั้นมันช่างอยากรู้อยากเห็นไปเสียทั้งนั้น พอว่างงานคืนไหนอยู่เวรและหลวงพ่อไม่อยู่ไปกิจนอกวัด แม่อาจารย์ทองสุขก็มักจะฉวยโอกาสทะเลถลายออกไปนอกเรื่องจากที่เคยทำ ไปเที่ยวหาเรื่องมาหัวเราะกันเสมอ การไปเที่ยวไหนๆขณะที่ทำสมาธินั้น แม่อาจารย์ทองสุขก็มักปกปิดหลวงพ่อ เพราะกลัวท่านดุว่าไม่ตั้งใจรักษาคนไข้ หรือช่วยเหลือบ้านเมืองตามที่ท่านสั่งให้ช่วย เช่น น้ำท่วมเรือกสวนไร่นาของราษฎรทำให้เสียหาย ท่านก็สั่งให้พวกที่ได้วิชาธรรมกาย ทดน้ำแยกแผ่นดินให้น้ำแห้ง ถ้าฝนแล้ง ท่านก็สั่งให้ทำวิชาช่วยให้ฝนตก แม้ศัตรูมาทิ้งระเบิด ก็สั่งให้ครูจันทร์ขึ้นป้องกัน ปัดลูกระเบิดไปลงน้ำทะเล วันหนึ่ง แม่อาจารย์ทองสุขทำสมาธิ แล้วก็หนีไปเที่ยว การเที่ยวคืนนั้นได้รับความตกใจเป็นอันมาก ครั้นพอดึกออกจากสมาธิแล้ว ใจยังเต้นตึกตึกอยู่ ก็พอได้ยินหลวงพ่อถามดังๆว่า ไอ้สุข เอ็งไปไหนมา แม่อาจารย์ทองสุขสะดุ้งเฮือกขึ้นทั้งตัว พนมมือตอบอ้อมแอมอยู่ในคอ ว่าอะไรตัวเองก็บอกไม่ถูก เสียงหลวงพ่อดุดังลั่น สุข เอ็งละชักจะเหลวไหลมากไปแล้ว เอ็งคิดว่าพ่อไม่รู้หรือ ว่าเอ็งจะไปขโมยทองเขามา ใครบอกหลวงพ่อ เจ้าของเขามาฟ้องละสิ เอ็งขโมยเขาจริงไหมล่ะ ลูกไม่ได้ขโมย คิดว่าไม่มีเจ้าของก็จับดูหน่อยเท่านั้นแหละ แหมต้องมาฟ้องด้วย แล้วนึกในใจว่า ไอ้ยักษ์บ้า เอ็งมันโง่ โง่แล้วยังอยากหนีเที่ยว เมื่อคืนถ้าพ่อไม่ห้ามมัน เอ็งก็หัวบี้แบนแล้ว ซุกซนไม่เข้าเรื่อง เป็นผู้หญิงยิงเรือ ทำอวดดีไปเถอะ เสียงหลวงพ่อบ่น แล้วก็หันไปสั่งงานคนอื่นต่อไปว่า เขามาบอกว่าทางราชบุรีฝนแล้งจริงๆ ใครอยู่เวรช่วยเร่งฝนให้เขาหน่อย พอออกจากเวรกลับบ้านพักแต่เช้า แม่อาจารย์ทองสุขบอกว่า โมโหก็โมโห ขันก็ขัน ท่านเล่าว่าเมื่อหลวงพ่อดำริเรื่องโรงเรียนนั้น ราคาโรงเรียนเป็นเงินเกือบสามล้าน ลูกศิษย์ลูกหาก็ท้อใจ กลัวจะไม่สำเร็จ บางคนก็พากันคัดค้าน ว่าหลังใหญ่ไป จะหาเงินที่ไหนกัน ราคาตั้งสามล้านบาท เวลานั้นเองเงินแสนก็ยังไม่มี หลวงพ่อท่านก็ว่า ไม่เป็นไรดอกไอ้สุข โคตรทองมี เองยังไม่เคยเห็น พ่อเห็นแล้ว พอได้ยินคำว่าโคตรทองเท่านั้น แม่อาจารย์ทองสุขก็ตาโตหูผึ่ง ต่อจากนั้นมาก็คอยหนีหลวงพ่อเสมอ เพราะอยากเห็นโคตรทอง หนีไปเที่ยวในขณะเข้าฌานนั้นหกครั้ง แล้วก็ยังไม่ได้พบโคตรทองเลย ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน วันหนึ่ง ได้ปัญญาฉลาดขึ้น จึงแอบถามม้าแก้วของหลวงพ่อว่า พาหลวงพ่อท่องเที่ยวไปนั้น เคยเห็นโคตรทองอยู่ที่ไหน ม้าแก้วประจำองค์หลวงพ่อก็ตอบว่า อยู่ในถ้ำ ในถ้ำไหน แม่อาจารย์ซักใหญ่ ในถ้ำ ไปทางทิศตะวันออก ถ้าพบพระภูมิขี่เสือให้ถาม พระภูมิจะบอกให้ อาจารย์จำได้แม่น คืนหนึ่ง หลวงพ่อไม่อยู่ ก็จัดแจงเข้าที่ พอจิตนิ่งดี ก็ถอดจิตออกจากร่าง เนรมิตร่าง รูปเหมือนกายมนุษย์ ขี่ม้าแก้วประจำตัวที่พระพรหมให้ แล้วเหาะไปทางทิศตะวันออก ไปไกลมากแล้ว จึงนึกถึงพระภูมิขี่เสือ ไม่ทราบว่าชื่ออะไร และอยู่ตรงไหน แต่พอนึกถึงสักครู่เดียวก็เห็นถนัด จึงชักม้าเข้าไปถามว่า ถ้ำที่มีโคตรทองอยู่ทางไหน พระภูมิใจดีก็ชี้ทางให้ อาจารย์ขอบใจ แล้วขี่ม้าวิ่งห่อไปตามทางที่พระภูมิชี้มือบอกมา พักใหญ่ก็แลเห็นภูเขาดำทะมึนขวางหน้า เมื่อเข้าไปใกล้ จึงเห็นปากถ้ำใหญ่โตขนาดรถยนต์คันใหญ่เข้าได้ จึงหยุดม้า แอบข้างหลืบเขา เพื่อหาช่องทางจะเข้าไปในถ้ำ สักครู่หนึ่ง ก็แลเห็นยักษ์สองตนเดินออกมา ยักษ์ตนหนึ่งปิดประตู อีกตนหนึ่ง เอาป้ายสีขาวๆมีตัวหนังสืออยู่สามแถว แขวนไว้ที่หน้าถ้ำ แล้วก็พากันเหาะไป อาจารย์ดีใจมาก พูดกับม้าว่า พ่อม้าแก้ว เราเข้าไปเถอะ เมื่อไปถึงหน้าถ้ำก็เอาป้ายที่มีตัวหนังสือนั้นออก แล้วลองผลักประตู แต่ผลักไม่ออก พยายามผลักอีกหลายครั้ง ก็ไม่ได้ผล พอได้ยินเสียงลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยก โผล่หน้าอยู่ตรงเหนือประตูถ้ำ อาจารย์จึงเงยหน้าขึ้นพูดกับลิงว่า กุญแจอยู่ที่ไหน ช่วยหยิบทีเถอะพ่อลิง ลิงนั้นดูจะรู้ฟังหรือไม่ก็คงเดาเก่ง หายไปสักอึดใจหนึ่ง ก็เอากุญแจดอกใหญ่มาส่งให้ อาจารย์จึงไขกุญแจ ประตูก็เปิดออกโดยง่าย จึงเดินเข้าไปในถ้ำ เดินลึกเข้าไป เป็นห้องใหญ่ชั้นที่สาม มีแสงสว่างเหลืองอร่ามไปทั้งห้อง กลางห้อง ทองก้อนใหญ่เกือบเท่าสุ่มไก่ตะเภา คงจะเป็นโคตรทอง อาจารย์นึกในใจ ก้อนใหญ่เหลือเกิน ล้อมรอบนั้นเป็นก้อนเล็กๆ เท่าบาท เท่าชามอ่าง เท่าขันล้างหน้า มีหลายสิบก้อน ทุกๆก้อน มีผ้าหรือกระดาษขาวๆ มีตัวหนังสือเขียนไว้บนผ้าหรือกระดาษขาวๆ แล้วปิดไว้ที่ก้อนทองเหล่านั้นทุกๆก้อน อาจารย์เข้าไปยืนใกล้ๆ เอามือจับก้อนทองเหล่านั้นแล้วถามว่า ทองของใคร ถามถึงสามครั้ง ก็ไม่มีเสียงตอบ จึงคิดว่าทองมาซ่อนอยู่ในถ้ำเฉยๆ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ควรจะเอาไปซื้อขาย ให้เป็นเงินตรา เอามาสร้างโรงเรียนให้หลวงพ่อจะมีประโยชน์กว่า คิดแล้วมองดูทองก้อนใหญ่ก็รู้สึกว่าใหญ่เกินไป คิดกะเอาแต่ก้อนกะดูพอดีพอดีกับราคาโรงเรียนของหลวงพ่อที่จะสร้าง จึงหยิบก้อนเท่าขันล้างหน้า ลองยกดู หนักมาก แต่พอแบกไหว จึงแบกออกมาจากถ้ำ ขึ้นมาได้ ก็บอกกับม้าว่า กลับกันเถอะ อาจารย์เล่าว่า พอขี่ม้าได้ไกลโขอยู่ เกือบถึงตรงพระภูมิขี่เสือ ก็ได้ยินเสียงร้องเรียกมาทางด้านหลังว่า ขโมยขโมยหยุดก่อน จึงหยุดม้า มองไปเห็นยักษ์ตัวใหญ่ๆ ถือกระบองตะโกนไล่มา พอทัน ยักษ์ก็เอตโรว่า ทำไมขโมยทองเขามา ฉันไม่ได้ขโมย ฉันถามหาเจ้าของก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของ จึงนึกจะเอาไปขายเอาเงินสร้างโรงเรียนให้หลวงพ่อ เอาไปไม่ได้ ก้อนนี้ไม่ใช่ก้อนที่เขาจะทำบุญกับหลวงพ่อ รู้ได้ยังไง ก็เขามีหนังสือเขียนไว้ไม่เห็นหรือ ทำไมไม่อ่าน ก็มันกระดิกหูเสียเมื่อไหร่ล่ะ อ้อ อ่านหนังสือไม่ออกหรือ ถ้าอย่างนั้นจะยกโทษให้ เอาทองคืนมาเสียดีๆ เป็นอะไรจึงจะมาเอาทองคืน เป็นผู้รักษาทองเหล่านี้ไว้รอเจ้าของ เป็นของใครบ้าง อาจารย์ถามต่อไป ยักษ์ตอบว่า ทองเหล่านี้เป็นของผู้ใจบุญได้ร่วมสร้างกุศลไว้ เป็นการสร้างทีละเล็กทีละน้อย จึงรวมเป็นก้อนใหญ่ เป็นของใครบ้างล่ะ ของใครหรือคณะไหนก็มีชื่ออยู่ทุกก้อนที่ผ้าขาวผูกอยู่นั้น อย่าถามมากเลย ส่งคืนมาเถิด ไม่ใช่ของตัวอย่าเอาไป อาจารย์ลังเล ไม่รู้ว่ายักษ์พูดจริงหรือว่าจะขโมย ในขณะที่ยังไม่ส่งทองคืนให้นั้น ยักษ์อีกตนหนึ่งก็ตามมาถึง ยักษ์ตนนี้ขี้โมโห พอเห็นทองอยู่ในมืออาจารย์เท่านั้นก็ร้องว่า ขโมย เอาให้ตายเสียเลย แล้วก็ยกกระบองเพชรฟาดลงตรงศีรษะอาจารย์โดยแรง อาจารย์ตกใจ เพราะไม่เคยพบยักษ์เลย พอพบก็จะรบกันโดยไม่รู้ตัว จึงยกทองขึ้นรับ กระบองก็ฟาดลงตรงทอง ทองก็กระเด็นหลุดจากมือกลิ้งไปตามพื้นดิน ยักษ์ก็ยกกระบองขึ้นฟาดซ้ายฟาดขวาอีกหลายครั้ง ม้าก็พาอาจารย์หลบกระบองยักษ์เป็นพันละวัน แล้วร้องขึ้นสุดเสียงให้ยักษ์ตกใจ แล้ววิ่งราวกับลมพัด พาอาจารย์หนีรอดมาได้พักหนึ่ง แต่ยักษ์ก็เหาะตามมาอย่างรวดเร็ว กระบองนั้นตรงเข้าตีหัวม้า และจะตีศีรษะอาจารย์ให้แตกทำลายไป แม่อาจารย์เล่าว่า พอกระบองยักษ์จะมาตีหัวท่าน ท่านก็ได้ยินเสียงตวาดว่า หยุด กระบองก็หยุดตี และกลับเข้าไปอยู่ในมือยักษ์ แม่อาจารย์ทองสุขได้โอกาส ก็รีบกระตุกบังเหียนม้าหนีกลับมาวัด พอถึงก็รีบกลับเข้าร่างเดิม กำลังเหนื่อยที่หนียักษ์มา ตกใจใจเต้นตึกตึก ก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อดุขึ้นว่า ไอ้สุขเอ็งไปไหนมา และดุว่าเหลวไหลไปลักทองเขามา ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว แม่อาจารย์เล่าว่า ครั้งนั้นหลวงพ่อนั่นเองตามไปช่วยไว้ พอท่านตวาดเท่านั้น ยักษ์ก็หยุดไล่ตี แม่อาจารย์ทองสุข สงบเรียบร้อยอยู่หลายวัน วันหนึ่ง หลวงพ่อมีแขกมาก แม่อาจารย์ทองสุขยังเจ็บใจยักษ์ไม่หาย ตั้งแต่ถูกไล่ตีด้วยกระบองเพชรแต่ครั้งนั้น ก็พยายามปลุกจักแก้ว ที่พระพรหมให้ตอนที่ได้ธรรมกายนั้นให้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้น และพยายามทดลองให้ปราบมารต่างๆ ทั้งมารที่หลวงพ่อใช้ให้ปราบ และมารที่เข้ารังแกเวลาเข้าฌาน หัดใช้จนชำนิชำนาญอยู่อย่างเงียบๆ ไม่บอกให้ใครๆรู้ แม้แต่คุณครูจันทร์ ซึ่งเป็นผู้สนิทสนมและอยู่ใกล้ชิดก็ไม่บอก เพราะถ้าบอก คุณครูจันทร์จะห้ามปรามไม่ให้ไปซุกซนต่างๆนานา แม่อาจารย์เล่าว่า เวลานั้นกำลังเรียนใหม่ๆ ใจอยากแต่จะทดลอง ดูว่าอะไรมีจริงหรือไม่จริง เป็นนิสัยของท่านเอง ก็ชอบบู๊อย่างผู้ชายอกสามศอกอยู่แล้ว จึงไม่กลัวใคร อยากจะลองสู้ดูสักตั้งเรื่อยไป ดังนั้น ด้วยความแค้นใจ ที่ยักษ์บังอาจเอากระบองไล่ตีหัว จึงแอบหนีหลวงพ่อไปหาเรื่องกับยักษ์อีกครั้ง อาจารย์เล่าว่า พอเรียกม้าแก้วมา บอกว่าให้พาไปที่ถ้ำยักษ์เท่านั้น ม้าก็สั่นหัว บอกว่าไม่อยากไป กลัวกระบองเพชรของยักษ์ แม่อาจารย์ต้องทำโกรธแล้วว่า อะไร พ่อม้าแก้ว เป็นผู้ชายแท้ๆยังกลัวกระบองยักษ์ ฉันเป็นผู้หญิงยังไม่กลัวเลย ม้าแก้วก็ตอบว่า ไม่กลัวแล้วอย่าวิ่งหนีนะ อาจารย์ทองสุขรับว่า เออ ทีนี้ละไม่หนีแน่ๆ ม้าแก้วจึงยอมไปด้วย อาจารย์ขี่ม้าพอเต็มเหยียด ก็ถึงพระภูมิขี่เสือ พอพระภูมิแลเห็นเข้า ท่านก็หัวเราะเอิกเอิก แล้วว่า มาอีกแล้ว หัวโนยังไม่เข็ด แม่อาจารย์ตอบว่า ช่าง หัวโนก็หัวฉัน ไม่ใช่กงการอะไรของตาพระภูมิ ระวังเถอะ ลงจากเสือเมื่อไหร่ เสือมันจะขบหัวเอา ว่าต่อล้อต่อเถียงกับพระภูมิแล้ว ก็ห่อม้าไปเลย ไปพักหนึ่ง ก็แลเห็นถ้ำของยักษ์ ม้าแก้วมาถึงแล้วบอกว่า อย่าเข้าไปเลย สู้มันไม่ไหว แต่อาจารย์ไม่เชื่อ จะเข้าไปแก้แค้นยักษ์ให้ได้ ม้าจึงแนะอุบายว่า ถ้าจะเข้าไปจริงๆ ก็ให้แปลงตัวเสียก่อน แม่อาจารย์ถามว่าจะแปลงเป็นตัวอะไรดี ม้าเสนอว่าให้แปลงเป็นยักษ์ตัวโตๆ แม่อาจารย์ก็เห็นจริงด้วย จึงทำสมาธิ อธิษฐานจิตสักครู่ ก็กลายเป็นยักษ์ตัวโตจริงๆ แล้วถามม้าแก้วว่า เป็นยักษ์ตัวโตสมใจหรือยังล่ะทีนี้ ม้าแก้วตอบว่า ฮี่ ยังไม่ได้ความเลย ยักษ์อย่างนี้ไม่มีใครกลัวหรอก เชื่อเถอะ ทำไมล่ะ อาจารย์ถาม ก็ดูตัวเองสิ มันน่ากลัวเมื่อไหร่ เขี้ยวก็ยังสั้นอย่างกับเขี้ยวหมู บ้า มาบ้า อาจารย์ตวาดม้าแล้วก็ก้มดูตัว ตายตาย จริงๆนั่นแหละ มันกลายเป็นยักษ์ผู้หญิงไป หน้าอกยานเทงเต้ง เหมือนแม่ลูกอ่อนเชียว ที่เป็นดังนี้ เพราะอาจารย์สร้างมโนภาพขึ้น จากภาพยักษ์ปีขาน ซึ่งเห็นในหนังสือพรหมชาติมิ่งขวัญของปีขาน ซึ่งเป็นยักษ์ผู้หญิง ยืนอยู่ใต้ต้นขนุนสำปะลอ จึงจำเอามาติดหูติดตา เมื่อจิตเพ่งไปที่รูปยักษ์ผู้หญิง แปลงตัวแล้วจึงเหมือนรูปนั้น คราวนี้ อาจารย์จึงสำรวมจิต ทำสมาธิ แล้วสร้างมโนภาพรูปยักษ์ขึ้นมาใหม่ แต่จะนึกถึงใครก็นึกไม่ออก มีใจโกรธแค้นยักษ์ที่เอากระบองมาไล่ตี ใจก็นึกถึงยักษ์ตนนั้นอยู่ จิตจึงไปเพ่งเอายักษ์ตนนั้นเข้า เมื่อแปลงกายเสร็จ ม้าแก้วเห็นแล้วตกใจ ทำท่าจะเผ่นหนี บอกว่านึกว่าไอ้กระบองเพชรมาแล้ว คราวนี้เป็นยักษ์ผู้ชายค่อยดูน่ากลัวหน่อย เพราะไม่มีตรงเตงที่หน้าอก ยักษ์อาจารย์ก็ชอบใจ ทำแกว่งกระบองเพชร แล้วขึ้นนั่งหลังม้าแก้วอย่างองอาจ ตรงไปที่ประตูถ้ำ คราวนี้ไม่เห็นตัวหนังสือที่ยักษ์เคยแขวนไว้ จึงเอากระบองเคาะปากถ้ำสามสี่ครั้ง สักประเดี๋ยวหนึ่ง ประตูก็เปิดออก อาจารย์ยกกระบองขึ้นเตรียมตัว จะคอยตีหัวยักษ์แก้แค้น แต่ต้องยกกระบองค้าง เพราะคนที่มาเปิดประตู เป็นยักษ์ผู้หญิงหน้าตาสวย เขี้ยวยังไม่งอก อุ้มลูกเล็กๆน่าเอ็นดูออกมาด้วย พอแลเห็นอาจารย์ก็ดีใจ ร้องบอกลูกว่า พ่อกลับมาแล้ว พ่อกลับมาแล้ว เด็กลูกยักษ์ก็ส่งมือมาให้อาจารย์อุ้ม อาจารย์เป็นคนรักเด็ก ก็เลยเอากระบองเหน็บเข็มขัด แล้วรับลูกยักษ์มาอุ้ม แล้วก็เดินตามแม่ยักษ์เข้าไปในถ้ำ อาจารย์ว่าในถ้ำนั้นกว้างขวางมาก มีห้องหับสลับซับซ้อน เป็นที่อยู่ของยักษ์หลายตน แต่อยู่เป็นส่วนๆ สามีของนางยักษ์คงจะเป็นนายใหญ่ จึงดูห้องหับใหญ่โต และมีเครื่องใช้มาก ห้องนอนมีเตียงเป็นแท่นหิน กว้างขวางสวยงาม นอนได้ราวๆเจ็ดคนขนาดมนุษย์ แต่ถ้าเป็นยักษ์รูปร่างใหญ่ ก็คงนอนได้ราวๆสามสี่คนพ่อแม่ลูก มีโต๊ะทำงาน สร้างด้วยหินเหมือนกัน มีไฟใช้ด้วย แต่ไม่ใช่ไฟฟ้าหรือตะเกียง เป็นไปตามอำนาจของยักษ์ จะนึกให้สว่างก็สว่าง ไม่ต้องการให้สว่างก็มืด อ่างล้างหน้าก็เป็นหิน เปลเด็กก็เป็นหิน โต๊ะอาหาร เก้าอี้นั่ง ก็เป็นของที่ทำด้วยหินทั้งนั้น แต่ยักษ์แข็งแรง ก็ยกไหวทุกอย่าง นางยักษ์ตนนี้เป็นยักษ์สุภาพเรียบร้อย เหมือนหญิงไทยผู้ดี พูดจาอ่อนหวาน ลูกก็ไม่ดื้อ พออาจารย์นั่งพัก นางยักษ์ก็เอากระบองไปเก็บให้ และเอาเสื้อผ้ามาให้ผลัดเปลี่ยน นางยกอาหารมาวางไว้ให้รับประทาน อาจารย์บอกว่า นึกรักนางยักษ์ จะถามเรื่องส่วนตัวอะไรมาก ก็กลัวนางสงสัยว่าไม่ใช่สามี จึงตีขลุมเลยตามเลย กินขนมยักษ์เสียอิ่ม ขนมนั้นคล้ายๆขนมเปียกใส่ถั่ว มีกล้วยมีขนุนด้วย อาจารย์ก็กินอร่อยไปทุกๆอย่าง ลูกยักษ์ก็สนิทสนมนอนเล่นกินอยู่ด้วย อาจารย์รู้เรื่องโคตรทองจึงถามนางยักษ์ ทองก้อนใหญ่นั้นมีของใครบ้าง หลายเจ้าของด้วยกัน พี่จำไม่ได้หรือ จำได้ อาจารย์ตอบ แต่อยากจะทดลองความจำของเธอบ้าง ไหนลองบอกสิว่าเป็นของใครบ้าง ของหลวงพ่อวัดปากน้ำนั้นก้อนใหญ่มากกว่าเพื่อนไงล่ะ พี่ลืมแล้วหรือ นางยักษ์ตอบเรียบร้อย ท่านเอามาฝากไว้แต่เมื่อไหร่ เมื่อชาติก่อนๆ ท่านเคยทำกับลูกศิษย์ไว้มาก รวมกันเข้าเป็นทองก้อนใหญ่ เมื่อท่านทำบุญใหญ่ ท่านก็ดึงสายสมบัติเก่ามา ให้ไปเชื่อมกับสายสมบัติใหม่ ผู้คนที่มาช่วยทำบุญก็จะได้รวยขึ้น จะมีเงินทำบุญอีกต่อไป แล้วก้อนอื่นๆล่ะ เป็นของใครบ้าง เป็นของวัดอื่นๆก็มีอยู่หลายก้อน จำไม่ค่อยได้หมด พี่ไปอ่านดูแล้วกัน หัวหน้าเก่าเขาเขียนบอกไว้ทุกๆก้อน นางยักษ์ตอบ เป็นของผู้หญิงมีบ้างไหม อาจารย์ถาม เพราะอยากรู้ว่าของอาจารย์มีหรือไม่ ด้วยอาจารย์กำลังสร้างสำนักกรรมฐานอยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ยักษ์ตอบว่า ของแม่ชีทองสุขมีอยู่ก้อนเล็กๆ จำได้ว่าเอาไว้ข้างๆของอีกคนหนึ่ง เป็นทองก้อนใหญ่ เพราะทำไว้หลายชาติแล้ว แต่นึกไม่ออก อาจารย์อยากเห็นทองของตัวเองว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร จึงชวนนางยักษ์ให้ไปดู นางยักษ์ก็พาไปที่ห้องเก็บทอง ซึ่งอาจารย์เคยมาพบโดยบังเอิญแล้วครั้งหนึ่ง ไหน ก้อนไหนของแม่ชีทองสุข ก้อนเล็กๆอยู่ติดกับก้อนใหญ่ขนาดกลางนั่นไงล่ะ อาจารย์ก็หยิบขึ้นมาดู พลางนึกในใจว่า ของเราก้อนนิดเดียว จะพอสร้างสำนักกรรมฐานสัมมาอรหังได้เชียวหรือ อย่าเลย กลับไปเมืองมนุษย์คราวนี้ ต้องเร่งสร้างกุศลให้มาก จะได้มีทองเป็นทุนสำรองไว้ก้อนใหญ่ ถึงคราวอดอยากยากแค้นจะได้มีกิน และจะได้สร้างสำนักให้เสร็จทันตาเห็น คิดแล้วก็วางก้อนทองก้อนเล็ก ลงไว้ที่เดิม อาจารย์ถามหาของคนอื่นๆอีกสองสามคนอยากจะดู แล้วจะได้กลับมาเล่าให้เจ้าของฟังให้ทั่วๆกัน แต่เสียงม้าแก้วร้องลั่นอยู่นอกถ้ำ เหมือนจะเตือนให้รีบกลับ คงจะมีเหตุการณ์อะไรไม่ดี อาจารย์จึงบอกนางยักษ์ว่าจะออกไปดูเผื่อเพื่อนมาหา แล้วบอกนางยักษ์ว่าไม่ต้องไปส่งเดี๋ยวจะลำบาก สั่งเสียนางยักษ์แล้วก็รีบออกมา พบม้าแก้ว ม้าแก้วบอกว่าให้รีบหนีเร็วๆ ยักษ์กลับมาแล้ว มากับเพื่อนด้วยสามสี่ตน รูปร่างใหญ่ทั้งนั้น ถ้ารบกันจะแพ้ อาจารย์ก็รีบขึ้นหลังม้าแก้ว ม้าแก้วก็พาห่อกลับ ใจอาจารย์นั้นยังอาลัยอาวรณ์นางยักษ์และลูกเล็กๆ ที่สนิทสนมด้วยอย่างแปลกประหลาด เป็นการจากมาอย่างคิดถึง เหมือนจากคนรัก พอถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็รีบลงจากหลังม้า เห็นกายเนื้อของตนยังอยู่ในท่าเข้าที่ทำสมาธิอยู่ ก็รีบไปอยู่ในกายเนื้อทันที ขณะที่ใจเต้นตึกๆ กลัวหลวงพ่อจะรู้นั้น ก็ได้ยินหลวงพ่อบ่นว่า ไอ้สุข มาหรือยัง ไอ้คนนี้ ชักจะซุกซนใหญ่แล้ว ประเดี๋ยวต้องมีโจทก์มาฟ้องอีก สุข ไอ้สุข เสียงหลวงพ่อร้องเรียกในสิบนาทีต่อมา เจ้าขา อาจารย์ขานไม่ค่อยจะมีเสียง เอ็งไปหาเรื่องที่ไหนมา เปล่า ออกไปนิดเดียวค่ะ ไปไหน อ่า ไปนิดเดียวค่ะ เอ็งนี่ ชักจะเหลวไหลอีกแล้วนะ เสียงหลวงพ่อบ่นลอดมาตามฝาห้องที่กั้น อีกนานหลายอึดใจ จึงมีเสียงดุว่า ไอ้สุข เอ็งไปเป็นชู้กับเมียเขาหรือ เขาฟ้องมาแน่ เปล่าค่ะหลวงพ่อ ลูกเปล่าจริงๆค่ะ เสียงหลวงพ่อท่านหัวเราะหึอยู่นาน จึงได้ยินท่านถามใหม่ว่า สุขเอ๋ยสุข เอ็งอยากเป็นผู้ชายไหมล่ะ อยากเจ้าค่ะ อาจารย์ตอบด้วยความดีใจ เดินเครื่องเข้าสิไอ้สุข เก็บให้หมดเลย เจ้าค่ะ ตั้งแต่วันนั้นมา แม่ครูจันเล่าให้ฟังว่า ใครทำเสียงดังไม่ได้ แม่อาจารย์ทองสุขโกรธนัก มาถามตอนหลังได้ความว่า เข้าที่ทำสมาธิเดินเครื่อง เพื่อจะให้ร่างกายกลับเป็นชาย ติดตามชมตอนต่อไป เปลี่ยนแปลงเพศ